สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ คลิปนี้เจอกันค่ะ เป็นคลิปที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะ คลิปนี้จะมาเฉลยอะไรคะ จะมาเฉลยการบ้านค่ะ มีด้วยกัน สอง หน้าก็คือหน้าที่ แปดสิบสอง และหน้าที่ แปดสิบสาม ใช่ไหมคะ เฉลยเสร็จแล้วคุณครูว่าไงก็จะสอนต่อเหมือนเดิมค่ะ ก็คือการหารยาวเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมอาจจะยากขึ้นนิดนึงนะคะก็ในหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสอง นะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวตั้งเป็น หกจุดสาม ตัวหารเป็น ห้า ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องหารยาวไว้ ตัวตั้งอยู่ในเครื่องหมายหารก็คือ หกจุดสาม ตัวหารก็คือ ห้า ต้องเขียนหน้าเครื่องหมายนะคะ ให้เราดูแม่ ห้า ห้า อะไรถึงจะได้ หก เอาใกล้เคียงนะ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า มีจุดใช่ไหมคะ เราก็ต้องใส่จุดให้ตรงกันด้วยนะ ลบกันค่ะ หก ลบ ห้า เหลือ หนึ่ง ทำไงต่อก็ต้องชัก สาม ลงมา กลายเป็น ห้า อะไรคะ ถึงจะได้ สิบสาม ห้า คูณกับ สอง เป็น สิบ ค่ะ ลบกันค่ะ สิบสาม ลบออก สิบ เหลือ สาม ในเมื่อลบกันแล้ว มันยังไม่ลงตัวใช่ไหมคะ ลักษณะอย่างนี้ให้เราเติมศูนย์นะคะ ต่อท้ายตรงเศษ แล้วก็หารกันต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ อย่าเกินสามตำแหน่งนะคะ หารไปจนกว่าจะลงตัวเลยนะ ห้าอะไรถึงจะได้ สามสิบคะ ห้า หก เป็น สามสิบ ลบกัน ลงตัวแล้ว ในเมื่อลงตัวแล้วเราก็ต้องทำไงคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อย ผลลัพธ์อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก ใช่ไหมคะ เราไปดูเลยค่ะ ตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบตรงนี้ให้เรานำตัวอะไรคะ ตัวหารก็คือ ห้า คูณกับผลลัพธ์ หนึ่งจุดสองหก เท่ากับตัวตั้งหรือเปล่า เท่ากันนะคะ ก็คือ หกจุดสาม ดังนั้นค่ะ ให้เราลอกโจทย์ลงมาเลยก็คือ หกจุดสาม หารกับ ห้า เท่ากับ หนึ่งจุดสองหก ตอบก็ต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะ หนึ่งจุดสองหก เป็นเลขไทยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในข้อที่หนึ่งนะ ต่อไปค่ะ เรามาทำข้อที่สองกัน ข้อที่สองนะคะ โจทย์มีอยู่ว่ายังไง ห้าจุดหนึ่งห้า หารกับ สอง ใช่ไหมคะ ตัวตั้งเป็น ห้าจุดหนึ่งห้า ต้องเขียนในเครื่องหมายหารนะ ห้าจุดหนึ่งห้า ตัวหารเป็น สอง ต้องดูที่แม่ สอง นะคะ สอง อะไรถึงจะได้ ห้า คะ เอาใกล้เคียงนะคะ แต่ห้ามเกิน สอง สอง เป็น สี่ ลบกันค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่งข้างบนมีอะไรมีจุดด้วยนะก็ต้องใส่จุดให้ตรง จุดต้องตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะต้องชักหนึ่งลงมากลายเป็นสองอะไรคะถึงจะได้สิบเอ็ด สองคูณกับห้าเป็นสิบค่ะ สิบเอ็ดลบสิบเหลือหนึ่งนะคะแล้วก็ชักห้าลงมา เหลือเท่าไหร่คะ สองอะไรถึงจะได้สิบห้ามีไหมสองคูณเจ็ดค่ะเป็นสิบสี่นะคะลบกันเหลือหนึ่งเหมือนเดิมยังไม่ลงตัวใช่ไหมเราจะต้องใส่ศูนย์ด้วยนะคะ หารต่อเลยค่ะสองอะไรถึงจะได้สิบคะสองห้าเป็นสิบ ลบกันค่ะเหลือศูนย์โอเคลงตัวแล้วนะขีดเส้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แค่จะขีดก่อนก็ได้นะคะแต่คุณครูขีดทีหลังเพราะว่าคุณครูไม่อยากเปลี่ยนสีปากกาบ่อยเนาะ ต่อไปค่ะได้คำตอบอยู่ที่ สองจุดห้าเจ็ดห้า เราได้คำตอบแล้วเราก็ต้องไปตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบนะคะให้เอาตัวหารค่ะก็คือสอง คูณกับผลลัพธ์คืออะไรคะ สองจุด ห้าเจ็ดห้า นั่นเอง เท่ากับตัวตั้งไหมเท่ากับตัวตั้งก็คือ ห้าจุดหนึ่งห้า เท่ากันนะคะดังนั้นค่ะให้เราลอกโจทย์ลงมาเลย ห้าจุดหนึ่งห้า หารกับสอง เท่ากับ สองจุดห้าเจ็ดห้า ตอบเป็นเลขไทยค่ะ สองจุดห้าเจ็ดห้า นะคะ โอเคค่ะข้อที่สองเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ ข้อที่สามต่อนะคะ เจ็ดจุดแปด หารกับสี่นะคะเราต้องดูที่สูตรคูณแม่สี่ตัวตั้งเป็น เจ็ดจุดแปด นะคะต้องเขียนในเครื่องหมายหารนะ ตัวหารเป็นสี่ดูค่ะสี่อะไรถึงจะได้เจ็ดคะ สี่ หนึ่งเป็นสี่ลบกันค่ะเหลือเท่าไหร่ เหลือสามนะคะ มีอะไรคะมีจุดก็ต้องใส่จุดให้ตรงกันด้วยนะตรงผลลัพธ์ต่อไปชักแปดลงมา กลายเป็นสี่อะไรคะถึงจะได้สามสิบแปด สี่ เก้าค่ะเป็นสามสิบหก ลบกันค่ะเหลือเท่าไหร่เหลือสองนะคะ มันยังไม่ลงตัวใช่ไหมเราก็ต้องเติมศูนย์อีกกลายเป็นสี่อะไรถึงจะได้ยี่สิบ สี่ ห้าเป็นยี่สิบ ลบกันเหลือศูนย์ลงตัวแล้วโอเค ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ คำตอบอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า นะคะ เราไปดูเลยค่ะ ตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบเอาตัวหารก็คือ สี่ คูณกับ หนึ่งจุดเก้าห้า คือผลลัพธ์ของเรา เท่ากับตัวตั้งไหม เจ็ดจุดแปด เท่ากันนะคะ แสดงว่าข้อนี้ถูกต้อง ดังนั้น เจ็ดจุดแปด ค่ะ หารกับ สี่ เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าห้า ตอบ หนึ่งจุดเก้าห้า เป็นเลขไทยให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ข้อที่สามก็จะประมาณนี้ เรามาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า หารกับ หก ใช่ไหมคะ ตั้งหารยาวไว้เลย ตัวตั้งเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตัวหารเป็น หก นะคะ เรามาดูเลยค่ะ หก อะไรได้ศูนย์มีไหม ก็ต้องใส่ไว้ มันไม่มี ต่อไปค่ะ หก อะไรถึงจะได้หนึ่งมีไหม ไม่มีเหมือนเดิมก็ต้องใส่ศูนย์ไว้ ต่อไป หก อะไรถึงจะได้ สิบห้า หกคูณอะไรคะ หกคูณสองเป็น สิบสอง สิบห้าลบสิบสองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสาม มีไงต่อคะ มันยังเป็นเศษอยู่เลยต้องเติมศูนย์เข้าไปด้วย กลายเป็นหกอะไรถึงจะได้สามสิบ หกคูณกับห้าเป็น สามสิบ ลบกัน ลงตัวนะคะ ลงตัวแล้วผลลัพธ์จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ทศนิยม สาม ตำแหน่งนะคะ เราไปตรวจสอบกันเลยค่ะ ตรวจสอบคำตอบนะคะ ก็คือตัวหารเป็น หก คูณกับผลลัพธ์ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เท่ากับตัวตั้งค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่ากันนะคะ ดังนั้นค่ะให้เราลอกโจทย์ลงมาเลย ศูนย์จุดหนึ่งห้า หารกับ หก เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ตอบเป็นเลขไทยค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า โจทย์มีว่า ยี่สิบแปดจุดสี่ หารกับ แปด นะคะ ตัวตั้งเป็น ยี่สิบแปดจุดสี่ ต้องเขียนในเครื่องหมายหารนะ ตัวหารก็คือ แปด ดูที่แม่ แปด ค่ะ แปด อะไรคะ ถึงจะได้ ยี่สิบแปด แปด สาม เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ เอาใกล้เคียงได้แต่ห้ามเกิน ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบสี่ เหลือ สี่ มีอะไรคะ มีจุดด้วยก็ต้องใส่ให้ตรงนะ ชัก สี่ ลงมากลายเป็น แปด อะไรถึงจะได้ สี่สิบสี่ คะ แปด คูณ ห้า ค่ะ เป็น สี่สิบ ค่ะ ลบกันเหลือ สี่ มีเศษก็ต้องเติมศูนย์ด้วยกลายเป็น แปด อะไรถึงจะได้ สี่สิบ แปด คูณ ห้า เป็น สี่สิบ ค่ะ ลบกันลงตัวนะคะ โอเค ได้คำตอบอยู่ที่ สามจุดห้าห้า นะคะ เราก็ต้องไปทำไงต่อคะ ตรวจสอบคำตอบของเราค่ะ ตรวจสอบนะคะ ตัวหารก็คือ แปด คูณกับผลลัพธ์ สามจุดห้าห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับตัวตั้งหรือเปล่า เท่ากันนะคะ ก็คือ ยี่สิบแปดจุดสี่ นั่นเอง ดังนั้นค่ะ ให้เราลอกโจทย์ลงมาทั้งหมดเลยนะคะ ยี่สิบแปดจุดสี่ ค่ะ หารกับ แปด เท่ากับ สามจุดห้าห้า ตอบเป็นเลขไทยนะคะ ก็คือ สามจุดห้าห้า ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่หก หนึ่งจุดสามห้า หารกับ สิบ นะคะ ตัวตั้งเป็น หนึ่งจุดสามห้า นะ เขียนให้เรียบร้อย ตัวหารเป็น สิบ เรามาดูค่ะ ดูที่แม่ สิบ สิบ อะไรได้หนึ่งมีไหม ไม่มีก็ต้องมีอะไรคะ มีศูนย์ไว้ด้วย มีอะไรอีก มีจุดนะคะ ต่อไป สิบ อะไรได้สามคะ ต่อไปนะคะ สิบ อะไรได้สิบสามคะ สิบ หนึ่ง เป็น สิบ ค่ะ สิบสาม ลบ สิบ เหลือ สาม นะคะ ห้า ตัวนี้ต้องทำไงชักลงมา กลายเป็น สิบ อะไรถึงจะได้ สามสิบห้า คะ สิบ คูณ สาม เป็น สามสิบ สามสิบห้า ลบ สามสิบ ก็เหลือ ห้า ยังมีเศษอยู่ก็ต้องเติมศูนย์เข้าไป กลายเป็น สิบ อะไรถึงจะได้ ห้าสิบ คะ สิบ คูณกับ ห้า เป็น ห้าสิบ ค่ะ ลบกันลงตัว โอเคค่ะ ลงตัวแล้วนะคะ ผลลัพธ์ของเราอยู่ที่เท่าไหร่คะ ดูที่ข้างบนนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า ใช่ไหมคะ เราจะต้องไปตรวจสอบคำตอบของเราค่ะ ตรวจสอบนะคะ สิบ ค่ะ ก็คือตัวหารคูณกับผลลัพธ์ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า เท่ากับอะไรคะ ตัวตั้งไหมก็คือ หนึ่งจุดสามห้า เท่ากันนะ ดังนั้นค่ะ เอาโจทย์ลงมาเขียนทั้งหมดเลยนะ หนึ่งจุดสามห้า หารกับ สิบ เท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า นั่นเองค่ะ ตอบเขียนเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือข้อที่หกของเราเสร็จไปแล้ว ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ สี่สิบห้าจุดหก หารกับ สามสิบ ตัวตั้งเป็น สี่สิบห้าจุดหก หาร สามสิบ ค่ะ ดูที่แม่ สามสิบ นะคะ สามสิบ อะไรคะ ถึงจะได้ สี่สิบห้า สามสิบหนึ่ง เป็น สามสิบ ลบกันค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ ลบกันเหลือ สิบห้า มีอะไรข้างบน มีจุดด้วย เติมให้เรียบร้อย ต่อไปชัก หก ลงมา กลายเป็น สามสิบ อะไรคะ ถึงจะได้ หนึ่งร้อย ห้าสิบหก สามสิบ คูณกับห้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ลบกันค่ะเหลือหก ทำไงต่อก็ต้องเติมศูนย์เพราะว่ามันยังมีเศษอยู่กลายเป็นสามสิบอะไรคะถึงจะได้หกสิบ สามสิบคูณกับสองค่ะเป็นหกสิบ ลบกันลงตัวแล้วนะคำตอบจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดห้าสอง นั่นเองค่ะ เราก็ต้องไปตรวจสอบคำตอบแล้วนะคะ ตรวจสอบค่ะตัวหารก็คือสามสิบคูณกับผลลัพธ์ หนึ่งจุดห้าสอง เท่ากับตัวตั้งค่ะ สี่สิบห้าจุดหก เท่ากันนะดังนั้นให้เราลอกโจทย์ลงมาเลย สี่สิบห้าจุดหก หารกับสามสิบ เท่ากับ หนึ่งจุดห้าสอง ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะก็คือ หนึ่งจุดห้าสอง ค่ะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะข้อสุดท้ายของเรา เก้าจุดหนึ่ง หารกับหนึ่งร้อยตัวตั้งเป็นจำนวนที่น้อยตัวหารเป็นจำนวนที่มากเรามาดูเลยนะคะ หนึ่งร้อยอะไรได้เก้ามีไหมไม่มีก็ต้องใส่ศูนย์ มีจุดก็ต้องใส่ให้ตรง กลายเป็นหนึ่งร้อยอะไรถึงจะได้เก้าสิบเอ็ดคะเก้าสิบเอ็ดนี่ถึงหนึ่งร้อยหรือยังก็ยังไม่ถึงอีกก็ต้องใส่ศูนย์ แล้วก็อะไรคะ มีศูนย์ข้างหลังด้วยนะ ต่อไปกลายเป็นหนึ่งร้อยอะไรถึงจะได้เก้าร้อยสิบคะหนึ่งร้อยคูณกับเก้าเป็นเก้าร้อย ลบกันค่ะเหลือสิบ ยังมีเศษอยู่ก็ต้องใส่ศูนย์อีกกลายเป็นหนึ่งร้อยอะไรถึงจะได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเป็นหนึ่งร้อย โอเคค่ะลงตัวแล้วนะ คำตอบจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่ง ค่ะ เราจะไปตรวจสอบกันนะคะตรวจสอบค่ะให้เรานำตัวหารก็คือหนึ่งร้อยคูณกับผลลัพธ์ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่ง เท่ากับตัวตั้งไหมคะ ตัวตั้งก็คือ เก้าจุดหนึ่ง เท่ากันนะข้อนี้ก็ตอบอะไรคะตอบค่ะดังนั้น เก้าจุดหนึ่ง หารกับหนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่ง ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหนึ่ง โอเคค่ะประมาณนี้นะคะอันนี้คุณครูสอนเสร็จไปแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะพาไปขึ้นวิธีทำใหม่นะคะ เรามาดูวิธีทำใหม่ที่เราจะเรียนนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนของเราไปที่หน้าหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะตรงนี้คุณครูขอข้ามนะคะข้ามไปที่หน้าหนึ่งร้อยสองค่ะเพื่อที่จะให้เรามีตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดของเราต่อนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะมีด้วยกันสองตัวอย่างเนาะ แสดงวิธีการหาผลหารนะคะ ก็คือการหารยาว ข้อที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่ง เจ็ดหารกับห้า เป็นจำนวนนับหารกับจำนวนนับนะคะ ตัวตั้งเป็นเจ็ดตัวหารเป็นห้านะคะ ห้าอะไรถึงจะได้เจ็ด ห้า หนึ่งเป็นห้าลบกันเหลือสอง มีอะไรคะ ตรงนี้เขาจะไม่มีจุดมาให้เราใช่ไหม ตรงนี้เขาเรียกว่าการใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์นะคะ เพื่อที่จะหาทศนิยมนั่นเองค่ะ จะต้องใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์ข้างล่างนะคะ จะเพิ่มเติมนิดนึง ก็จะได้ห้าอะไรถึงจะได้ยี่สิบคะ ห้าคูณกับสี่เป็นยี่สิบค่ะ ลบกันเหลือศูนย์นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นจำนวนนับมาให้เราให้เราใส่จุดเติมศูนย์เองเนาะ ตรวจสอบค่ะ ห้าก็คือตัวหารคูณกับผลลัพธ์ หนึ่งจุดสี่ เท่ากับเจ็ดไหม เท่ากันนะ ดังนั้น เจ็ดหารกับห้าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ ตอบก็ต้องเขียนเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยด้วยค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นตัวตั้งน้อยกว่าตัวอะไรคะ ตัวหาร ตัวตั้งเป็นหนึ่ง ตัวหารเป็นสี่นะคะ เป็นจำนวนนับทั้งคู่เลย แต่ว่าเราก็ต้องใส่จุดเติมศูนย์เอง เรามาดูเลยค่ะ สี่อะไรถึงจะได้หนึ่งมีไหม ไม่มีก็ต้องใส่จุด แล้วก็ต้องเติมศูนย์ ข้างหน้าทศนิยมก็ต้องเป็นศูนย์ด้วยนะ ก็จะได้สี่อะไรถึงจะได้สิบ สี่คูณกับสองเป็นแปดลบกันค่ะ เหลือสอง ยังมีเศษใช่ไหมคะ เราก็ต้องเติมศูนย์ต่อท้าย ทำไมไม่ใส่จุดเติมศูนย์อีกคะคุณครู เพราะว่ามันมีจุดอยู่แล้วไม่ต้องใส่จุดหลายรอบเนาะ สี่อะไรคะถึงจะได้ยี่สิบ สี่คูณกับห้าเป็นยี่สิบ ลบกันเหลือศูนย์ลงตัวนะคะ ข้อนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ตรวจสอบค่ะ ตัวหารก็คือสี่คูณกับผลลัพธ์ ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับหนึ่งไหม เท่ากันนะคะ ดังนั้นค่ะ หนึ่งหารกับสี่เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ตอบเป็นเลขไทยค่ะ คุณครูมีตัวอย่างด้วยนะคะ สองตัวอย่าง ตัวอย่างของคุณครู เรามาดูนะคะ สี่อะไรคะ ถึงจะได้สิบเก้า สี่คูณกับสี่เป็นสิบหก ลบกันเหลือสาม มีเศษใช่ไหมคะ ถ้ามีเศษ มันไม่ใช่ทศนิยมด้วยเนาะ มัน มันไม่มี มันไม่มีจุดตรงข้างหลัง สิบเก้า เราก็ต้องใส่จุดเองนะคะ ก็คือการใส่จุดตรงผลลัพธ์ เราก็ต้องเติมศูนย์ตรงนี้ ตัวเศษนะคะ จะกลายเป็นสี่อะไรคะ ถึงจะได้สามสิบ สี่คูณเจ็ดค่ะ เป็นยี่สิบแปด ลบกันเหลือสอง ต้องใส่จุดเติมศูนย์อีกไหมคะ ไม่ต้องนะคะ เพราะเราใส่จุดไปแล้วเนาะ กลายเป็นอะไรคะ สี่อะไรถึงจะได้ยี่สิบคะ สี่คูณกับห้าเป็น ยี่สิบ ลบกันเหลือศูนย์ลงตัว คำตอบจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า นะคะ เราไปดูค่ะ ตรวจสอบนะคะ ให้เรานำตัวหารก็คือ สี่ คูณกับผลลัพธ์ สี่จุดเจ็ดห้า เท่ากับตัวตั้งไหม ตัวตั้งเป็น สิบเก้า เท่ากันนะคะ แสดงว่าคำตอบก็คือ สี่จุดเจ็ดห้า ดังนั้น ให้เราลอกโจทย์ลงมาเลยก็คือ สิบเก้า หารกับ สี่ เท่ากับ สี่จุดเจ็ดห้า ตอบเป็นเลขไทยค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งเสร็จไปแล้ว ต่อไปตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองก็คือ ยี่สิบสาม หารกับ หนึ่งพัน ตัวตั้งเป็นจำนวนที่น้อย ตัวหารเป็นจำนวนที่มาก ตัวตั้งเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสาม ตัวหารเป็น หนึ่งพัน เรามาดูค่ะ หนึ่งพัน อะไรได้ ยี่สิบสาม มีไหมคะ ไม่มีก็ต้องใส่ ศูนย์ด้วย แล้วก็เติมจุดตรงนี้ด้วย กลายเป็น หนึ่งพัน อะไรถึงจะได้ สองร้อยสามสิบ มีไหม ไม่มีอีกก็ต้อง ใส่ศูนย์ ตรงนี้ด้วย จะกลายเป็น หนึ่งพัน อะไรถึงจะได้ ยี่ หนึ่งพัน อะไรถึงจะได้ สองพันสามร้อย คะ หนึ่งพัน คูณกับ สอง เป็น สองพัน ลบกันค่ะ เหลือ สามร้อย ต้องทำไงคะ ใส่ศูนย์ด้วย กลายเป็น หนึ่งพัน อะไรคะ ถึงจะได้ สามพัน หนึ่งพัน คูณกับ สาม เป็น สามพัน ลบกันให้เรียบร้อย ลงตัวแล้วนะ คำตอบจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม นะคะ ตรวจสอบกันค่ะ ตรวจสอบตัวหารเป็น หนึ่งพัน คูณกับอะไรคะ ผลลัพธ์ของเรา ศูนย์จุดสองสาม เท่ากับตัวตั้งไหม เท่ากันนะคะ ตัวตั้งเป็นอะไรคะ ยี่สิบสาม ดังนั้นค่ะ ดังนั้นต้องทำยังไงคะ ลอกโจทย์ลงมาเลย ยี่สิบสาม หารกับ หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูการบ้านนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ แปดสิบสี่ และหน้าที่ แปดสิบห้า นะคะ ให้หนูทำตามตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูก็จะมาเฉลยการบ้านด้วย แล้วก็สอนเรื่องใหม่ไปด้วยเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ